ตอนนี้บอกว่ายังไม่สามารถกลับมารับงานเต็มๆได้เพราะอยากจะเตรียมมีน้องอีก
ใช่ ก็บำรุงอยู่ค่ะ
เออ
ตอนนี้เราก็เลย
ขั้นไหนแล้วคะพี่ต้า
ยังไงฮะยังลุ้นหรือยังไงอยู่
เออ
เออ
พี่ริต้า
ก็ลุ้นด้วยจริง ๆ แล้วก็ลุ้นด้วยแล้วก็บำรุงด้วยแล้วก็
อืม
ตั้งใจให้เขามีเวลาห่างกันนิดนึงหมายถึงว่าอยากให้ระยะอายุของลูกทั้งสองคนนี่พูดถึงลูกทั้งสองคน
อ่า อืม ค่ะ
เออ
ละค่ะ
ไม่ในอนาคตมีแน่นอน
ใน
เออปีนี้เนาะปีนี้
สาธุ
ปีจะทันปีนี้ไหมพี่
เนาะ
ปีนี้ก็อยากให้เป็นปีนี้ค่ะ
ตั้งใจห่างกันกี่ปี
ลูกสาวไหมคะลูกสาว
ก็สัก 3 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ธรรมชาติเลยป่ะคะพี่ต้า
ก็ธรรมชาติค่ะก็อยากธรรมชาติก่อนแต่ถ้าเกิดธรรมชาติมาไม่ได้ก็ต้อง
การแพทย์
ต้องพึ่งเนาะ
พึ่งคุณหมอซะหน่อย
ก็ต้องพึ่งคุณหมอสักหน่อย
อันนี้เป็นไอเดียใครคะที่แบบอยากจะมีน้องคนที่สอง
เดี๋ยวจะมีคนที่สอง
ริต้าเองใช่
คุณกรณ์ว่ายังไงบ้างกับโครงการ
อ๋อ
คุณกรณ์เนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่แต่งงานเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ
นี้
แล้วแต่เราเลยเขาไม่เคย
เออเออ
put pressure เลยเขาก็จะแบบว่า
ค่ะ
แล้วแต่เรานะอยากยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ว่าวางแผนบ้านเรายังไงบ้างเขาก็จะตามใจพี่ริต้าตลอด
ใช่ ใช่ ตามใจริต้าค่ะ
คือพี่ต้าเป็น บ้านใหญ่เป็นแบบ เป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนี้เหรอ
หัวหน้า
อืม
เป็นทางเช้า ช้างเท้าหน้า
ไม่ใช่ ช้างเท้าหน้าต้องเป็นคุณกรณ์แต่ว่าตัวริต้าก็เป็นคนที่ดูแลครอบครัวดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เออ
ดูแลเรื่องความสุขของเขา
เออ
อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้ยใหญ่สุดใหญ่สุดในบ้านไหมคะ
บำรุงยังไงบ้างคะ
ใหญ่สุดในบ้าน
อันนั้นต้องถามเขา
เออพี่ริต้าเราพี่กรณ์เขาช่วยบำรุงยังไงบ้างพอเราแบบเตรียมแล้วอยากจะมีแล้วนะอะไรเงี้ย
<laughs>
ก็บำรุงริต้าก็ต้องบำรุงดูแล
ขอบำรุง เออ
ร่างกายตัวเองออกกำลังกายด้วยแล้วก็บำรุงเรื่องอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า แล้วคุณกรณ์เขายังไงคะเป็น take care เป็นพิเศษมีอะไรมาเสิร์ฟให้กินให้อะไรดูแลยังไงบ้างอาหารเสริม
มาหมดไหมคะยาจงยาจีน
ยังไม่มีอันนั้นเราดูแลเอง
อ๋
อ่
ก่อน
อ
า
ใช่เตรียมตัวก่อน
เออ
แต่ว่า
อ่ะอย่างครั้งนี้เห็นบอกว่าลุ้นลูกสาวเลย อยากได้ลูกสาว
ค่ะ จริงๆก็ธรรมชาตินั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าถามจริงๆก็อยากมี มีลูกชายแล้วถ้าเกิดเราได้มีลูกสาวก็คงดีแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม อะไรก็ได้เนาะ
อะไรอะไรก็ได้ก็อย่างน้อยเขาได้มีพี่น้องค่ะ
อืม
กลายเป็นจะ
โปรเจกต์นี้จะมีสักกี่คนดีครับพี่โปรเจกต์นี้
โปรเจกต์
สองค่ะ
สองก็พอแล้วเนาะ
สองพอแล้ว
เออจริงๆได้บอกน้องกวินไหมคะมีแบบเกริ่นๆกับว่าเดี๋ยวจะมีน้องนะ
บอก บอกบอกตลอดเพราะว่าจะดูความพร้อม
reaction เขายังไงบ้าง
เออเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เขาก็ดู เขาก็ดูเหมือนรู้อะค่ะดูรู้เรื่องว่าน่าจะ
เออ
ไม่
เป็นพี่ที่น่ารักอยู่
เออ
ค่ะ
ลูกสาวค่ะแม่ลูกสาว
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นค่ะเดี๋ยวขอรอลุ้น
เออ
เราลุ้นก่อน
ก่อนรอลุ้นก่อนละกันนะคะถ้าเกิด
เออ
ได้ก็ดีแต่จริงๆเราเพศไหนก็ได้แหละ
มาปุ๊บประกาศเลย เออถ้ามาแล้วประกาศไหมคะ
ค่ะ มาปุ๊บถ้าเกิดถึงเลิกแล้ว
เออต้องมีเลิกด้วย
เลิก เลิกใช่
เอออันนี้คือดูเลิก
มีเลิกงาม
เรื่องงามยามดี
เลิกงามยามดีในการประกาศ
อ๋
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยใช
อ
อ
ซึ่งเรา
่
อันพี่ลิต้าถือกับ
ก็เชื่อมาก
ไม่
3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ถือมากจริงๆคุณกรณ์จะถือมากกว่า
อืม
คุณกรณ์จะเป็นคนที่แบบถือเรื่องอะไรแบบเนี้ยถือเคล็ดใช่ไหมคะใช
อืม่ แสดงว่าคนที่สองเนี่ยคือก็ดูมาแล้วว่าเลิกยามว่าจะมีช่วงปีไหนอะไรยังไงถึงจะเหมาะสม
ก็เหมือนริต้าตั้งใจว่าให้ห่างกันสัก3 ปีก็เดี๋ยวเนี้ย
เออ
ระยะเนี้ยก็จะเริ่มมีแล้ว คือปรึกษาแม่ๆเขาบอกว่าถ้าห่างกันประมาณ3
เออ
ปีก็กำลังดีใช่
กำลังดีเออ
แม่ก็ไม่เหนื่อยเกินไป คนนึงก็เริ่มรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างงี้
เออแล้ว
จะได้ช่วยเลี้ยงน้อง
อืม
ใช่ช่วยดูน้องได้แล้วก็
ด้วย
จะได้ไม่ห่วงน้องแบบบางทีริต้าอุ้มน้องแล้วเขาจะได้เข้าใจเพราะคุยกันรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า แสดงว่าแฟนๆก็จะอ่ะพี่ริต้าก็จะหายไปพักหนึ่งเพื่อเตรียมตัวมีน้องเสร็จแล้วปุ๊บค่อยกลั่บมาทีเดียวเนาะ
ใช จริงๆริต้าไม่เคยหายไปไหนก็อยู่ตรงนี้แหละใช่ไหม
อืม เออ ยัง
ใช่
ใช่ไหมเราก็ยังเจอกันอยู่ใช่ยังรับงานได
แวบๆยังรับงานได้ เออ้แต่ละครยาวๆนี่คือยังก่อนเลยเนาะพี่ริต้าเนาะ
ค่ะ อืมอืม
อืม
ต้องเบรก
เดี๋ยวเครียดเนาะแม่เนาะ
ตัดสินใจยากอะคะพี่ริต้า
อืม ใช่ตัดสินใจยากเหมือนกันค่ะค่ะ
เออต้องดูจังหวะเนาะพี่ริต้า
ต้องดูจังหวะใช่ค่ะ
ขออีกนิดนึงมีคนเขาบอกว่าปีนี้ถ้าได้ลูกจริงๆมันเป็นแบบปีที่แบบเป็นอภิชาติบุตรอะไรอย่าง
ค่ะ ปีนี้เหรอคะ
ชาติบุตร
เงี้ย
โอ้ยจริงๆปีไหนก็ดีหมดแล้วค่ะใช่ไหมคะลูกของใช
อืมเป็นลูกเราอะเนาะ
่